นะครับเข้ามานั่งบริเวณในพิธีได้สักครู่นะครับเราจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งรถทัวร์
เจนี่ไงเจ เจชนาธิป
ไปยืนระดับโลกได้คุณสุรศักดิ์
นิตยาเกิดจันทร์เป็นผู้รับ นะครับในนามครับ จังหวัดเชียงรายก็เป็น นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการตอบรับนโยบายมีนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับทั้งในและนอกประเทศนะครับ
เชียงรายนะครับร่วมๆ20 ปีที่แล้วละท่านผู้บริหารการกีฬาแห่งประเทศไทย นะครับ แขกผู้มีเกียรตินะครับด้วยสายตาที่เขาชื่นชม สายตาที่เขาตื้นตัน
เชียงรายเป็นอย่างยิ่งนะคะในนามของจังหวัดเชียงรายก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะไม่เอ่ยไม่ได้เหมือนท่านพิธีกรพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านรองน้อยนะ
3 2 1นี่แหละครับภาพแห่งความร่วมมือร่วมใจนะครับสองท่านรองผู้ว่าจังหวัดและรองผู้ว่ากกทเป็นช็อตนี้ก่อนนะครับและเดี๋ยวมาร่วมแข่งขันในครั้งนี้ครับวันนี้เป็นสัญญาณการแข่งขันยกมือ ชอบส่งเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะชูกำปั้นขวา ครับกราบขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
มือลูกมือ